ตัดอ้อย อ๋อโดยน้องหล่ะ น้องเพิ่นก็เสียใจเนาะพี่น้องสาวบุญก็
บ่เป็นหยังสาวเอ้ยสู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้เนาะ
สักบ่เป็นหยังน้องหล่ะอดเอาเดี๋ยว ก็เอื้อยเป็นกำลังใจให้เด้อเดี๋ยวจักมื้อเอื้อยก็
โดยสิแวะเวียนมาคือเก่า
สิมาเยี่ยม เยี่ยมยามน้องเด้อโดยน้องเพิ่นก็เสียใจเนาะสาวบุญก็เสียใจน้องเพิ่นเป็นตาสงสารน้องเพิ่นเนาะ
ก็เป็นตาสงสารแรงพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย สู้ๆสาวเอ้ยเนาะ
คิดมายามใดก็น้ำตาออกยามนั้นเนาะน้องเนาะ
โดย โดย
โอ้ จั่งซี้ลูกพอดีเป็นตาฮักตาแพงเขาบ่คิดฮอดลูกก็ปล่อยเขาไป เดี๋ยวเราอาจสิ โตไปเมื่อหน้าอนาคตของน้องก็ สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคู่ทุกคนและ เอฟ ซี ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาก็สาวบุญก็ได้ เดินทางมาบ้าน บ้านโนนสันหรือหยังแหน่สิว่าแม่ฮ้างลูกสองพี่น้องเอ้ยสาวบุญก็สิมาเป็นครั้งแรกเนาะบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยก็สิมาเบิ่งว่าน้องเป็นจั่งใดเนาะก็เคยเห็นแต่นำคลิปบ่าวลาวแล้วก็คลิปสาวบุญบ้านนาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวบุญก็ได้มาเนาะสิมาเบิ่งด้วยตนเองว่าน้องเพิ่นเป็นตาฮักส่ำใดเป็นตาสงสารส่ำใดเนาะโอเค พี่น้องเดี๋ยวสิบุญสิพาอั่น พี่น้องทุกคนเนาะเข้าไปเล่นไปเบิ่งนำ สาวแม่ฮ้างลูกสองเพิ่นเนาะสาวบุญก็บุญบ่ได้มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยสาวบุญก็มีของฝากเนาะก็มีนม มีนมมีขนมมีหมากเกี้ยงพี่น้องเอ้ยสิไปสิไปต้อนลูกเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นมีลูกนำพี่น้องเอ้ยโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเพราะว่าเราก็มาฮอดบ้านเพิ่นแล้วเดี๋ยวสิไปทักทายสบายดีน้องเพิ่นเนาะสาวบุญก็บ่เคยมาอ้าวพอดีน้องเพิ่น นั่งอยู่นี่เนาะ โอเค มาฮอดแล้วเอาสบายดีน้อง
โดย สบายดี
โดยสบายดีล่ะอ้า
สบายดีนะลูกสบายด
วโดยโดยอ้าว
ี
เอาแก้มบักหล่าเป็นหยังน่ะ
แก้มเพิ่นเป็นตุ่มแบบขี้แมงวันเป็นไผขึ้น
โอ้
เพิ่นแปดเดือนแล้วจั่งเห็น
โดยโดย โอ้โดยโดยอายุจักปีนี่
โดยขึ้นตอนแปดเดือน ปีสิบเดือนแล้ว
อ๋อผู้นี้เด้
หกปีปลายเข้าเจ็ด
โอ้โดยโดยเจ้าเด้อายุจักปีล่ะ
โดย อายุสิบเจ็ดแล้ว
โอ้สาวเจ็ดเจ้าน่ะชื่อหยังเนาะ
ชื่อพร
โอ้ชื่อสาวพร
เด้อสาว พรมาเบิ่งเด้อ
โดย
ลูกลูกเด้ชื่อหยังล่ะผู้นี้
คนนี้ชื่อแจ็คสัน
แจ็คสันอีหล่าเด้
โดย แซมมี่
ก็โอเคพี่
แซม
แซม
น้องเอ้ยเนาะ
มี่โอ
มี่ โดย
โดยส้บายดีเด้
โดยโดยโดย
โดยสบายดี
อสาวโดยชื่อหยังน้อเนาะ
โดย
ชื่อพร
โดยอายุจักปีแล้วเนาะ
โดย เจ็ดปี
โอ
โอ้สาวเจ็ด้พี่น้องเอ้ยบ่าวพามี
โดยโดยโดย
โดย
สาวเพิ่นสาวเจ็ดเนาะก็เป็นเอื้อยบ่าวพามีเจ็ดปีพี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดย
โดย
โดย
โอ้
อะซื้ออันนี้มาฝากเด้อล่ะเด้อโดยอะ
โดยขอบใจหลายๆ
เอาล่ะอะคำแพง
โอ้มีขนม
โดย
ถูยาไหมลูก
มีนี่ขนมลูกโดย
โดยขอบใจ
จับเอา อ๋
โอเคเนาะเฮา
<laughs> ไปกินหลายแล้ว
อมื้อนี้ก็มาหาเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็ได้มาพ้อน้องพรเพิ่นเนาะพี่
มา
โดย
น้องอายุเพิ่น
หาเพิ่นเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
เจ็ดปี อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของสาวบุญมาเนาะ
โดย
อันนี้
เห็นแต่ในคลิปเบา
โดยเอาไหมลูก โดยขอบใจ
ลาวพาเพิ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้มาพ้อตัวจริงเพิ่นเนาะอืม
โดย ก็ได้มาพ้อเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็เป็นตาฮักตาแพงพี่น้องเดี๋ยวสาวบุญสิไป
ก็มากับสาวบุญบ้านมาอ่าบ้านนาบ้านป่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็สิไปโอ้ลมกับน้องเพิ่นเนาะสิไปถามเพิ่นว่าเพิ่นอยู่มาในใดความเป็นอยู่ของเพิ่นเนาะโดย
โดย แม่นโดย
โดยลูก
เดี๋ยว โอเคเนาะน้องหล่าใช้เฮือนเจ้าอยู่ทางใดซะ
โอ้ เรือนอยู่ลุ่มพู้นบ่สาว
อ๋อเฮือนอยู่ลุ่มบ่อ๋ออันนี้สิพาไป
โดยเรือนเฮาอยู่ลุ่ม
แม่น
นั่งอยู่ไสเฮือนเอื้อยเจ้าบ่
โดย
อ๋อ
โดย เพราะว่ามันมีเสียงเพลงพี่น้องเอ้ยเนาะข้างๆ
เดี๋ยวสาวพรเพิ่น สาว
โอ
โอ้หลังนั้น้บ่ล่ะ
อยู่พู้นบ่พี่น้องเอ้ย
โดยแม่นแล้วหลังนั่นแหละ
อ๋อเฮือนเพิ่นอยู่พู้นพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
ก็คือพี่น้องก็เคยเห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เราไปบ่ได้เนาะเราก็เพิ่นสิพามานั่งลมอยู่เฮือนเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดยเพราะว่า ข้างๆเรือนเพิ่นมีเพิ่น อ่า เพิ่นเปิดเพลงพี่น้องเอ๋ยเนาะ
โดยมีเพิ่นเปิดเพลงเนาะสาวพรเพิ่นก็อุ้มลูก
โดยในตอนนี้ก็สิพาเพิ่นมานั่งอยู่พี้แหละพี่น้องเอ๋ย
โดยอันนี้ก็เฮือนของเอื้อยเพิ่นเพิ่นว่าก็เลยพากัน้มานั่งลมกันอยู่นี่เพราะว่าฝนมันก็สิตกนะน้องพามี
โอ เรือนของเอื้อยเพิ่นเนาะ โดยแม่นพี่น้องเอ๋ย
โดยเราก็มานั่งลมกันอยู่นี่เนาะโดย
ก็มากับเอื้อยบุญคือเก่าพี่น้องเอ๋ยเนาะ
โดย
โอเค พี่น้องเราก็ขึ้นมานั่งลมกันอยู่เฮือนเนาะอืมโอ้โดยโดยโอ้อันนี้เป็นเฮือนเอื้อยของเจ้าบ่
โดย
อ๋อโดยโดยอืมบัดนี้ก็เฮาก็ได้มาพ้อเพิ่นเนาะเอื้อยก็สิขออนุญาตถามเด้อ
โดย แม่น
เอื้อยนี่ก็ชื่อสาวบุญมาช่องเอื้อยสาว
โดย
โดยสำหรับน้องก็บ่าวพามีเด้อเนาะ
บุญมาบ้านเฮาโดย เฮาก็ได้มาโอ้ลมเป็นกันเป็นครั้งแรกเนาะ
โดย ยินดีที่รู้จักโดย
โดยเพราะว่าเห็นแต่ในคลิปหั้นนะเอื้อยเอ๋ย
โดย โดยเห็นในคลิปนั้น
โดยโดยโดย
โดย
ช่องของบ่าวลาวพาเพลินแล้วก็ช่องของสาวบุญบ้านนา
โดย
โดย
ก็เลยเห็นก็เลยอยากมาติดตามอยากมาถามข่าวถามคราวว่าน้องอยู่แนวใดกินแนวใดหั้นนะ
โดย โดย
โดย
โดย
ตอนนี้เราก็อยู่เรือนนำแม่ เรือนตัวเองก็บ่ได้อยู่แล้ว
อ๋อ
ขึ้นมาตั้งแต่คลอดน้องคนนี้
โดยโดย
โดยก็ขึ้นมาอยู่นำแม่อยู่เรือน
โอ้
เรือนตัวเอง
อ๋อ
โดย
น่ะบ่มีไฟบ่มีน้ำ
อ๋อบ่มีไฟบ่มีน้ำ
บ่มีไฟบ่มีน้ำ
โดยตอน
หลัง
เนาะเรือนเจ้า
เราอยู่ก็ใช้นำเพิ่น
โอ้โดย
โดย ก็เลยขึ้นมาอยู่นำแม่
โดยบัดนี้เอื้อยขออนุญาตถามเด้อเป็นจั่งใดลูกผัวเจ้าเด้
ลูกผัวบ่
โดย
ลูกผัวเพิ่นไปปะเราตั้งแต่เราถือพาได้สาม
โดย
โอ
เดือน
โดยถ้าคน้คนนี้บ่
โดย แม่นคน
โดย
โอ
ลูกผู้ที่สอง
้ ไปปะแบบเจตนาไปปะหรือว่าไปหาเงินหาคำ
เพิ่นเว้าว่าไปหาเงิน
ไปหาเงิน
โดย
โอ้ แบบว่าไปหาเงินเนาะ
โดยไปหาเงินแหละบ่มาหรือว่า
โดย ไปหาเงินบ่ได้แล้วบ่มา
อ๋อ
หรือว่าแนวใดเราก็บ่รู้คือกัน
โดยแล้วก็บ่ได้ติดต่อมาเลยบ่น้อง
โดย บ่ได้ติดต่อมาเลย
โอ้ โดยโดยเพิ่นบ่ติดต่อมาเลยเนาะอืมตั้งแต่ไปเลยก็บ่ติดต่อมาเลย
โดย
โดยแม่น
เจ้าน่ะเป็นคนบ้านอะนี่เลยบ่
โดยแม่นเราอยู่โนนสัน
บ้านโนนสันนี่เลยเนาะ
โดยบัดผัวของเจ้าเดะล่ะ
โอ้
เป็นคนบ้าน
โดย
อยู่คนคำม่วน
ใด
คนบ้านหมัด
โอ้ ทางคำม่วนพี่น้องเอ๋ย
อ๋อคนละเมืองละแขวง
โดย คนละเมืองละแขว้ง
โอ สะพอเนาะอาจเพิ่นสิเมือบ้านเพิ่นแล้วก็ได้เนาะ
ตอนนี้เราก็สัมภาษณ์
โดยโดย
อ่าให้สาวบุญเป็นคนเว้าพี่น้องเอ๋ยเนาะเพราะว่า
โดยเราก็มา
โดย
สิเสียงสับสนกันพี่น้องเอ๋ยเนาะ
ลมกันโดย
โดย
อ๋อมาเป็นแบบนี้ก็มีเนาะคนเราเนาะ
โดยแม่น
แม่น
หลังจากถือพาแล้วก็ปะกันเนาะโอ้เจ้าก็เลยอยู่นำแม่
เพิ่นไปแล้ว บ่มาเลยโดย โดย ก็เลยขึ้นมาอยู่นำแม่
โดยกับแม่เป็นครูค้ำครัวหม้อกำเนาะน้อง
โดย ตอนนั้นเราก็ไปหาเงินได้
อืม
ตอนเรา
โอ้
ถือพาไปรับจ้างเกี่ยวข้าวไป
โดยโดย
โอ
หลายอย่าง ไป้เฮ็ดเบิด
เฮ็ดสารพัดเนาะสาวเนาะโดย
โดยเพื่อสิได้เงินเนาะเฮ็ดรับจ้างทุกอย่างเนาะน้อง
โดย โดย เพื่อลูก
อ๋อโดยเพื่อลูกเนาะผัด
อ่า ลูกเจ้านี่จักคนเนาะ
สองคน
โอ
อ๋อสองคน
้โดย
โดย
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 อืมลูกเจ้าก็อยากคือแม่เนาะลูกสาวคือแม่เลย
โดย
อ่า น้องหยังเนาะอันนี้น่ะ
แซมมี่
น้องแซม
น้องแซมมี่
บ่
มี่โดย
กับน้องอ่า แจ็คสัน
แจ็กสัน
โอ
น้องแจ็ค
โดย
้โดย
สัน โอ้
โดย
โดยเนาะ เพิ่นก็อยู่นำพ่อนำแม่เนาะ หลังจากผัวหนีไปเนาะน้อง
โดยขึ้นมาอยู่นำแม่
โอ้ ที่ว่า
โดย
ไอ้ พากันอยู่นำกันน่ะ พากันออกอยู่เรือนซุมเจ้าแล้ว
โดย อยู่เรือนตัวเองแล้ว
อ๋อ ออกอยู่เรือนตัวเอง แต่ว่าผัวไปแล้วก็บ่มาเลย
โดย
แบบถิ้มให้เจ้าอยู่กับลูกน่ะเนาะ
โดยถิ้มให้เราอยู่กับลูกก็ประมาณจนเราสิได้คลอดลูกเราจั่งขึ้นมาอยู่นำแม่
อ๋อ อ๋อ ตอนเพิ่นบ่กลับมาแล้วก็บ่ได้ติดต่อมาแล้วเจ้ามีความรู้สึกแนวใดบ่ที่ว่าลูกผัวบ่กลับมานี่
โดย ก็เสียใจอยู่
เสียใจบ่อ๋อ
โดย
โดยเนาะ เขามาเฮ็ดกับเราแบบนี้เนาะทั้งที่เราถือพาคาท้องแม่นบ่
แม่น
เขายังถิ้มเราได้เนาะน้องเนาะ โดย น้องก็ อ้ายก็เสียใจนำเด้อ ก็ช่างเขาดอกผู้ชายมันมันผู้ชายมันบ่ดีก็ปล่อยมันไปบ่ต้องไปคิดหยังกับมันโดย
โดย แม่นแม่น แม่นปล่อยเขาแล้ว โดยบ่ได้คิด
โดย
โดยจักมื้อหนึ่งเราอาจสิพ้อผู้ดีเนาะ ตอนนี้ก็อยู่กับลูกไปซะก่อน หาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไปก่อนน้องเอ้ย อือ แต่ละมื้อนี้น้องเฮ็ดหยัง
ไปตัดอ้อย
โอ้ ไปตัดอ้อย โดย ไปตัดอ้อย อ๋อ โดยน้องหล้า น้องเพิ่นก็เสียใจเนาะพี่น้อง สาวบุญก็
บ่เป็นหยังสาวเอ้ยสู้ๆเด้อ
สักบ่เป็นหยังน้องหล้าอดเอาเดี๋ยว
เป็นกำลังใจให้เนาะ
ก็เอื้อยเป็นกำลังใจให้เด้อ เดี๋ยวจักมื้อเอื้อยก็
โดย สิแวะเวียนมาคือเก่า
สิมาเยี่ยม เยี่ยมยามน้องเด้อ โดยน้องเพิ่นก็เสียใจเนาะสาวบุญก็เสียใจนำน้องเพิ่นเป็นตาสงสารน้องเพิ่นเนาะ
ก็เป็นตาสงสารแรงพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย สู้ๆสาวเอ้ยเนาะ
คิดมายามใดก็น้ำตาออกยามนั้นเนาะน้องเนาะ
โดย โดย
อ๋อ จั่งซี้ลูกผู้ดีเป็นตารักตาแพง เขาบ่คิดฮอดลูกก็ปล่อยเขาไป เดี๋ยวเราอาจสิ โตไปมื้อหน้าอนาคตของน้องก็สิดีขึ้นเผื่อลูกเต้าใหญ่น้องก็สิมีความไป
แม่นแหละเนาะ โดย
กินกินแซ่บบ่หมากเกี้ยง สู้ต่อไปน้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้
โดยขอบใจ
โดย เจ้าไปตัดอ้อยแต่ละมื้อนี่ไปตัดรับจ้างไปทุกมื้อบ่น้อง
โดยไปรับจ้างไปทุกมื้อ
อ๋อแต่มื้อนี้บ่ได้ไป โดยมื้อนี้บ่ได้ไป รับจ้างเพิ่นนี่แบบใดน้องหล้า เป็นรายวันหรือว่า
เป็นมัด
เป็นมัดบ่โดยเพิ่นจ้างมัดหนึ่งเท่าใด
โดย มัดเจ็ดร้อย มัดเจ็ดร้อย
โอ
โอ้้
มัดเจ็ดร้อยมื้อหนึ่งน้องตัดได้จักมัด
มัดละเจ็ดร้อยเนาะ
ได้ประมาณสามสิบ
สามสิบมัด
สามสิบมัด
โดยสามสิบห้าสิบมัด
ได้เท่าใดสามสิบห้าพันบ่
โดย
อ๋
โอ
ห้าสิบมั้ดจึงได้สามสิบห้าพันมัดเจ็ดร้อย
อ เวลาเจ้าไปตัดอ้อยไผเอาลูกเจ้าให้น้อง
เอาไปนำ
โอ
เอาไป้นำโอ้
เอาไปนำพี่น้อง
เพิ่นบ่อยู่นำแม่บ่
โดย
อ๋อ เป็นตาสงสารน้อง
เพราะว่าแม่
เป็นตา
เพิ่น
เราก็ไปตัดอ้อยคือกัน
สงสารแรงพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อ
ก็เลยเอาไปเบิดสอง
โดยโดย เอาไปเบิดสองพอได้นั่งเป็นหมู่น้องเนาะ
โดย เอาไปนอนอยู่ป่าอ้อย
โอ
เบิดมื้อก็ได้ประมาณร้อยหนึ่งเนาะสาวเนาะ
้โดยโดย
เบิดมื้อก็
แต่ละมื้อนี่ได้ฮอดอยู่บ่มื้อละ
โดย
สมมุติเป็นเงินบาทได้บ่มื้อละร้อยบาทน้อง
บ่ฮอด
บ่ฮอดพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ฮอดอ๋อเพราะว่าเรายากลูกนำเนาะน้องเนาะ
โดย
โอ้
อ๋อ
โดย โดย
สาวบุญก็สิไห้นำน้องเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
<laughs> โดย
น้องเพิ่นว่าไห้สาวบุญก็สิไห้คือกันเนาะ
บ่ต้องคิดหลายดอกสาวเอ้ยเนาะสู้ๆ ก็
ขอบใจ
โดยเอื้อยก็
มันก็บ่ถูกไผก็บ่รู้พี่น้อง
เออเอื้อย
โดยแม่น
เอ้ยเนาะ
ก็ตื้นตันเพราะว่า
ก็ต้องสู้ๆไปสาวเอ้ย
น้องก็เอื้อยก็สิไห้นำเดะ เพราะว่าเจ้าพาน้ำตาเอื้อยออก
ก็สู้เพื่อลูกหั้นแหละเนาะ สองคนพี่น้องเอ้ย
มื้อนั้นว่าร้อนเลาก็ยังไห้นำเรา
โอ้ย เอื้อยก็สิน้ำตา ออกคือกันแหล้วพ่อแม่เอื้อยก็สิไห้นำแหน่
<chuckles> แม่น <chuckles> เราหั้นเป็นคนน้ำตาตื้นซ้ำ
เออเอื้อยเป็นคน
โดยเราคือกันได๋
<chuckles> โดย
<laughs> น้องเพิ่นพา
โดย
อั่น
แม่นแหละพี่น้องเอ้ย
เนาะเราก็อดไปสู้ไปน้องเอ้ยอีกจักมื้อหนึ่งเราก็อาจสิผ่านความ
โดย
แม่น
ลำบากเนาะ
แม่น
อีกบ่
เราก็ทุกข์มาหลายปีแล้ว
โดย เดี๋ยวลูกก็ใหญ่เนาะ เจ้าอยู่นำพ่อนำแม่ติ อันนี้เป็นเรือนเอื้อยเนาะน้องเนาะ
โดย เรือนเอื้อย
โดยอยู่นำพ่อนำแม่ก็ พ่อแม่ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่อ๋อก็เฮ็ด
โดยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาข้าวก็บ่ได้หลายดอก
อ๋อ ก็พอกุ้มกุ้มกินอยู่บ่
ปีเมื่อกี้นี้ก็ บ่กุ้มได้ซื้อข้าวได้
โอ
โอ
สามสิบประ
้
้โดย
มาณซาว
โดย
โดยไสซะเรือนพ่อแม่อยู่ทางใดลูก
สามสิบ โดย หั้นเดะเรือนพ่อแม่หลัง
โอ้ทางออกหั้นบ่อ๋อโดยโดย
โอ้หลังเราผ่านมาหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
เจ้าก็ได้มานอนอยู่นำแม่เนาะ เพราะว่าเรือนเจ้ามันบ่มีผู้ชายเราก็บ่กล้านอนเนาะน้องหล้า
โดย โดยบ่มีผู้ชายแล้วก็มันแคมป่าแหน่ แล้วก็
อ๋อโดยโดย
เรือนเราก็
โดยฟืนไฟก็บ่มีเนาะโอ
ทาง บ่มีโดย
โดย
้ โดย
อ๋อ น้องนี่ยังกินนมอยู่บ่
โดยกินนมนำ
กินนมเจ้าเองบ่ โดย อ๋อ น้องก็ยังกินนมอยู่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นยังกินนมอยู่พี่น้องเนาะ น้องน้อยนี่ก็
โจ้ก่อน ก็ไปนำเนาะพี่น้อง ก็แสดงว่าลูกของน้องพรนี่ก็รู้เนาะ ไปนำก็
แม่นรู้
โดยดีแต่เพิ่น
อืม
แรงพี่น้องเอ้ย
รู้
โอ
อ๋อรู้เดะแม่แม่ไปตัดอ้อย
้ จักปีแล้วนี่นะเอื้อย
ปีสิบเดือนแล้ว
ปีสิบเดือน อ่า น้อง
โดย
โดย
อันนั้นเดะซะ น้องแซมมี่หั้นเดะ
คนนั้นหกปีเจ็ดปี
โอ้ หกปีพี่น้องเอ้ย
อ๋อ ลูกลูกสาวน่ะคือเจ้าเนาะ เออ
โดย
อันนี้น่าจะคืออันนั้นเนาะ คือทางพ่อเพิ่นบ่
เนี่ยเพิ่นก็เว้าคือ
แม่น
โดยกำลังเรียนเว้า
กัน โดย กำลังเรียนปากแก้มเพิ่นนี่เพิ่นเจ็บอยู่บ่ที่ว่าเป็นตุ่ม
โอ้ <chuckles>
เราว่าบ่เจ็บได๋
นี่เนาะ อ๋อ
ตอนขึ้นทีแรกก็เป็นแดงแดง
มีแนวถูกบ่เอื้อย
บ่
อืม
ขึ้นเองได๋แต่ทีแรก
โอ
หน้าเพิ่นบ่ได้มีหยังขาว
โด้ย โอ้ โดย โดย
โดยมาขึ้น
แบบว่าซี้นหวานเนาะเอื้อยบุญเนาะ
โดยโดย
แม่นแหละ
เบิ่งแข้งขาเพิ่นมักเป็นตุ่มเป็นหยัง
ป๊า พู้นน่ะ เบิ่งแหน่ลูกสาวเพิ่นหิ้วขนมมาเป็นพวงเป็นพันเนาะ
ได้หลาย
สาวบุญซื้อมาต้อนเพิ่นพี่น้อง
ได้ของฝากหลาย
โอ
โดย ซื้อนม้มาให้น้องกินนำ
โดยขอบใจ
<laughs> ซื้อหมากเกี้ยงแหน่ ซื้อขนมแหน่ เบิ่งดูขนมน่ะเป็นตาแซ่บอยู่บ่ล่ะ กินเบิ่งดู
กินได้ไหมลูก
เออ เห็นบ่ป้าซื้อมาต้อน
อีหล่ามักกินเดะนี่
อืม กินบ่ อีหล่ามักกินบ่ มาบัดหน้าป้าสิซื้อมาให้กินอีกเด้อ
โดย
เดี๋ยวมื้อหน้าอ้ายสิแวะเวียนมาหลิ้นนำคือเก่าล่ะ
โดยขอบใจแม่ลูก
โดย
โดย
เอาขนมให้น้องกินนำดู
กินติลูก
ก็คือมามื้อนี้ก็พ้อเพิ่นจุบเจือพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
โดย มื้อนี้ซักเครื่อง
โอ้ ซักเครื่อง
ส่วนหลายก็อยู่สวนอ้อย
<chuckles>
อ๋
โดย
โอ้ ไปทุกมื้อบ่เอื้อย
อโดย
ไปทุกมื้อ
โอ้โดยโดย
อืมให้กินลูกหล่าแซ่บบ่อืม
ก็โชคดีคือกันเนาะสาวบุญ มื้อนี้ก็เราก็พ้อเพิ่นพี่น้องเอ้ยโดย
โดยแสดงว่าเราโชคดีเนาะ เราก็มาเป็นมื้อแรก เอื้อยก็มาครั้งแรกนี่
มาครั้ง
โดย
ถ้าว่านั่นก็อาจสิมีครั้งต่อไปอีก
แรกเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่าอยากมาเล่นนำอยู่เดะ
ก็เห็นแต่ในคลิปทางบ่าวลาวพาเพลินแล้วก็สาวบุญ
โดย โดยเป็น
โดย
บ้านนาพี่น้องเอ้ย
เคสของบ่าวลาวเพิ่นเนาะ
โดย
เราก็เลยติดตามเพิ่นคือกันหั้นนะ
โดย
เพราะว่า
แต่ว่าเพิ่นน่าสงสารแรงพี่น้องเนาะทางสาวพร
โดยเนาะเว้ามาก็น้ำตาออก สาวบุญก็น้ำตาออกนำ
<chuckles>
<laughs> โอ้ย ก็สู้ต่อไปน้องเอ้ยคนเราชีวิตยังบ่
โดยขอบใจ
บ่คือกันเนาะ
สิ้นเนาะพากันดิ้นรนไปเพื่อลูกเพื่อเต้าเรา
เพื่อลูกสองคนเป็นตารักตาแพงพี่น้องเอ้ย
โดย เพื่อลูกใหญ่ก็อาจสิสำบายน้องเอ้ย อยู่ไปกับลูกกับเต้าไปเนาะ
โดย
บ่ต้องคิดหยังหลาย คนเรามันบ่ดีมันกล้าถิ้มเราไปก็ปล่อยมันไป
แม่น เราก็ปล่อยเขาไป
โดย
ถือว่าเขาบ่แม่นเนื้อคู่เราเนาะ
โดย โดยแม่น
โดย
ถือว่าเราบ่ได้สร้าง
โดย
ก็
มากับเขา
ก็คือว่ามีแต่ว่าเพิ่นเว้าว่าสิไปหาเงินบ่เอื้อย
โดยโดย
ผัวเจ้าน่ะ
โดย แม่นมีแต่เพิ่นเว้าว่าไปก็บ่ได้
โดย
โอ
ผิดได้หยังกั
้
เออ บ่
นได
โดยโดย
ได้ผิดบ่ได้เถียงกันอ๋อ
โดย เพิ่นเก็บเครื่องไว้แต่มื้อกลางคืนพู้นเพิ่นสิไปหั้น
อ๋
โอ้
เก็บเครื่องเองอีกเราบ่ได้เก็บให้
อโดย ๆ
โดย
แล้วก็ทางพี่น้องทางเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อหยังมาเลยบ่เจ้าก็บ่ได้ติดต่อหาเลยบ่
โดย ช่วงหว่างเพิ่นไปหั้นมีแต่ติดต่อหาเขาช่วงเขาบ่เคยติดต่อ
โอ้
โดย
มา
โดยโดย
พิลึกเนาะพี่น้องเนาะ
บัดนี้พ่อแม่ทางเพิ่นก็บ่ได้มาเยี่ยมมาคอยเลยบ่
แม่น
พ่อแม่ทาง
มาเพิ่นมาช่วงเราได้คนนี้เพิ่นมา
โอ
อ๋อหลังจากที่ว่า
ความตามย่า
้
ใหญ่แล้วนี่ยัง
มา
ยัง เพิ่นยังบ่ได้มาเลยอ๋อ
โดยยังบ่มาเลย
ก็
<chuckles> หาบักน้อย
โดยเนาะ เพราะพี่น้องทางพู้นก็บ่ติดต่อมาเลยเนาะ พอได้แม่เนาะ
โดย
พอได้แม่ทางเจ้าเนาะ เพิ่น
โดย
พอได้เบิ่งแยง
ได้เบิ่งแยงช่วยเจ้า
โดย เราก็อยู่นำแม่นำพ่อดี
โดย
โดย
แต่อยู่
โดยโดย
ดีแล้วเอื้อยเอ๋ยเนาะ
นำเพิ่น
อ๋อ
โดย
เจ้ามีพี่น้องจักคน
เจ็ดคน
โอ
ยังเบิดทุกค้น
พี่น้อง
อ๋
โดยยังเบิดทุก
เจ็ดคน เ
อ
คน
อื้อยนี่เป็นคนที่เท่าใดเนาะ
โดยโดย จะ
คนที่สี่
โอ
เจ้าเป็นคนที่สี่โดยโดย
้ คนที่สี่
โดย
โดย คนที่สี่
อืม อืม โดยเนาะ เพิ่นก็อายุยี่สิบเจ็ดปีเนาะเจ้าเนาะโดย
โดย ยี่สิบเจ็ดปี
พี่น้องเจ็ดคนมีครอบครัวเบิดทุกคนแล้วบ่เนาะ
โดย มีแล้ว
อ๋อ มีครบเบิดทุกคน
ยังยังน้องชายผู้ติดเรายัง
บ่ยังเนาะ
โอ
อ๋
บ่มีโดยกาย
้ยังน้องชาย
อ
หั้นมีเบิดแล้ว
คนหนึ่งเนาะ
โดย โดยยังน้อย
โดย
โดย
ชายคนหนึ่งเนาะ เพิ่นก็มีพี่น้องอยู่เจ็ดคนพี่น้อง
โดย
พ่อแม่ยังเบิดบ่ล่ะ
โดย ยังเบิด
โอ้
อ๋อ โดยโดยโดย
โดย
สาวบุญก็สิถามซอกไซแหน่จักหน่อยเนาะพี่
แม่นพี่
โดย
น้องเพราะว่าเราก็บ่เคยมาจักเทื่อ
น้องเพราะว่าเรามามื้อแรกโดย
โดย
เนาะ
โดยค่ะ
โดย
เราก็ขออนุญาตน้องเพิ่นถามไถ่เพิ่นทักทายเพิ่น
โดย ถามได้
เพราะว่าเราก็อยากรู้ว่าน้องเพิ่นความเป็นมาเพิ่นจั่งใดเนาะ
ที่แม่นที่ไปที่มาพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
โอ้ เพิ่นก็เฮ็ดได้ลงคอปานนั้นเนาะเอื้อยเนาะ ทางผัวเจ้าก็
โดย
อ่า เว้าว่าสิไปหาเงินแต่ว่า
โดย เพิ่นเว้าสิไปหาเงินก็ให้ไปเนาะ
โอ้
ก็บ่ได้ผิด
โอ
เรา
ได้หยั
้
ก็บ่มีเงินบ่มีคำเนาะ
งกันโดยบ่มี
โดย
ผัวอยากไปก็ให้ไปเนาะ
เงิน ก็ตอนนั้นก็ท้องน้องเนาะย้านบ่มีเงิน
ถือพานำเนาะ
โดย ก็ให้เพิ่
โดย
โดย
นไป เพิ่นไปแล้วไปเลยบัดนี้
โดย อ๋อ
บ่ได้โทรบ่ได้ติดต่อมาเลยเนาะ โอ้ เนาะ โพดพี่น้องเอ้ย
โดย
เพิ่นก็ช่างเฮ็ดเนาะ
จั่งซี้แหละคนเรา รู้หน้าบ่รู้ใจเนาะ ขนาดลูกผัวก็ยังถิ้มกันได้
โดย
โดย
ขนาดลูกสองคนเขายังกล้าถิ้มเนาะ
แม่นแหล้วคือเพิ่นเว้าแหล้วเนาะ
เนาะโดยโดย
โดย
ลูกสี่ลูกห้าก็ยังปะได้
โดยโดย
โดยโดยแม่น
เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
อืม กินนมแซ่บบ่ล่ะ
โดย
อืม อันนี้เป็นนมซอยเนาะ ป้าบุญเป็นคนซื้อมาให้เด้อ
โดย
เจ้ากิน สาวบุญก็ได้ซื้อหมากเกี้ยงซื้อนม
โดย ขอบใจหลายๆ
เอาขนมมาให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย สุดท้ายนี่ก็เราก็ เดี๋ยวเราสิเอาเงินให้น้องเพิ่นซื้อขนมเนาะ เดี๋ยวสาวบุญสิย่างสิไปนั่งใกล้ใกล้น้องเพิ่นเนาะ โอเค อืม เอาบ่ล่ะเงินซื้อขนมนี่ เอาบ่
โดย นี่ลูก นี่ถุงลูก พ่อก่อนกินนมเบิ่งเสือ
เอาบ่ เอาบ่เงินนี่ เอาบ่ อาป้าเอาให้ไปซื้อขนมเด้อลูกเด้อ
ถูหญ้าลูก ถูหญ้าได้ไหม
ถูเป็นบ่ลูก
ถู
อื
โด
ม
ย ขอบใจหลายๆ
โดย โดย เบิ่งแก้มนี่ เบิ่งให้จากแดงอยู่บ่
เป็นตุ่มโพงขึ้น โดย
เบิ่งหาล่ะเบิ่งหา
กะลุ
อ๋อโอ้ยาไปจักว่าเจ็บบ่จักเนาะเป็นอยู่บ่ฮะ
โดย เราก็บ่รู้ว่าเพิ่นเจ็บหรือบ่ มันมันเป็นโพรงตัวตุ่มใหญ่ใหญ่
อืมโดยโดย ยับมาใกล้ๆแหน่แล้วก็ได้มาเล่นนำน้องเพิ่นเนาะได้มาโอ้มาลมกันกับพี่น้องเอ้ยก็เป็นตาสงสารเพิ่นเนาะเพิ่นให้สมมุติก็ให้นำพี่น้องเอ้ยน้ำตาไหลนำน้องเพิ่นว่า
โดย
<laughs> เฮาก็ได้มาอีกเนาะถึงเทื่อมีโอกาสเฮาก็สิได้มาเล่นนำเพิ่นเนาะสาวบุญก็บ่ได้มีหยังมีขนมมีนมแล้วก็เอาเงินให้น้องไว้ซื้อขนม
โดย โดยขอบใจหลาย ๆ
กินพี่น้องเอ้ยอืมเจ้าก็หุ่นดีบ่หรือว่าสิเอิ้นว่า <laughs> อัน
เราจ่อย เราว่าเราจ่อย
อันเฮาสิลำบากเนาะอยู่กับลูกกับเต้าแล้วก็ลูกก็กินนมเฮาพร้อมเนาะ
โดยแม่น โดย ลูกยังกินนม
โดยโดย
น้ำหนักเราสี่สิบสอง
อ๋อเดี๋ยวเผื่อลูกปะนมปะหยังก็อาจสิมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกเนาะน้อง
โดย ก็น้ำหนักสิเพิ่มอยู่เพราะว่า
กินข้าวแซ่บอยู่บ่เจ้าก็ได้
ก็กินแซ่บอยู่กินข้าวหลาย
อ๋อ มันก็แบบนี้แม่ลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนก็
โดย คิดอยากอ้วน
อ๋อ <laughs> คิดอยากอ้วนวะ
ช่วงหนึ่งอะ อยากอ้วนแรงโดย
โอ้โดย
เพราะว่าเราความโตน้อยแหน่ ผัด
โดยโดยโดย
มีลูกกินนมอีกก็เลยโตน้อยน้อย
โดย ผู้ผู้ผู้แรกก็กินนมเจ้าบ่
โดย กินนมเราเบิดสอง
อ๋อ โดยโดยผู้นี้ก็กินเนาะอีก
โดย
อีกบ่โดนก็น้องก็สิออกแล้วเฮาหานมหาอันให้กินเนาะเพราะว่าเฮาไปไสสิได้สำบายเนาะน้องเนาะโดย
โดยเราสิเอาออกโดย แม่น เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็สิสำบายแหน่ คันเพิ่นออกนม
โดยโดย
อันนี้ปะนำแบบป้าเพิ่นก็ได้ คันแบบเพิ่นออกนมหั้นนะ
โดยโดยโดย
แต่ตอนนี้ยังปะเพิ่นบ่ได้ ไปตัดอ้อยก็ต้องเอาไปนำ
อืมโดยโดย
เอาสาดไปปูไว้ บัดเพิ่นนอนก็เอานอนนำร่องอ้อย
อ๋อก็รู้เนาะถ้าเด็กน้อยบางคนนี่น้องพามีเพิ่นสิบ่อยู่เดะ
โดยดีแต่เพิ่นรู้ โดย
โดย
โดยอันนี้เฮา
ร้อนแบบนั้นอากาศร้อนมันคายอ้อย
โดย เฮาเอาสาดไปปูนั่งบ่น้องเอาข้าวเอาน้ำไปเนาะ
โดยเอาสาดไปพู้น โดย
อ๋อไปแต่ละมื้อนี่ไปแต่จักโมง
แปดโมงเราไป
แปดโมงแล้วบัดนี้กลับเด้จักโมง
ประมาณสี่โมงห้าโมงกลับ
อ๋อโดยโดยโดย
โดย เป็นบางมื้อ
อ๋ออ๋อเฮาก็ได้มาโอ้ลมกับน้องเพิ่นก็เป็นเวลาโดนเติบเนาะพี่น้องแล้วก็บัดนี้ก็สุดท้ายสาวบุญก็สิได้ลาก่อนเด้อบัดนี้เด้อไว้มื้อหน้าสิมาเล่นนำเพิ่นใหม่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเพิ่นก่อน โดย
มาเห็นตัวจริงแล้วบัดนี้แต่แต่ก่อนน่ะเห็นแต่ในคลิปสาวบุญบ้านนาแล้วก็คลิปแรกก็คือบ่าว
โดย บ่าวลอน
บ่าว
บ่าวลาว
บ่าวลาวพาเพลิน
บ่าวลาวโดยบ่าวลาวบ่าวลาวพาเพลินเนาะเฮาเห็น
โดย
โดย
ไอ้อยู่ในช่องของเพิ่นแล้วก็ต่อมาก็คือของสาวบุญบ้านนาแล้วก็บ่าวเตียงทองที่เห็นน่ะนะน้องพามี
โดย โดย
โดย
โดยบัดนี้เฮาก็ได้มาเห็นตัวจริงเนาะเพิ่นก็เป็นตาฮักแล้วก็
โดยขอบใจ
ก็เป็นตาสงสารเพิ่นแล้วก็น้องเพิ่นก็ยังงามเพราะว่าน้องเพิ่นอายุยังน้อยเพิ่นยี่สิบเจ็ดปีสาวบุญน่ะสี่สิบปลายแล้วเอื้อยนี่สี่สิบกว่าแล้วโดย
หลาย โดย โดยแต่ยังงามเนาะ
บ่เอื้อยบ่งามส่ำเจ้าดอกเอื้อยก็มีลูกเป็นบ่าวแล้วลูกนี่โดยเอื้อยก็ได้สละเจ้าก็สละเวลามาคุยกับเอื้อยโดนเติบเนาะเอื้อยก็สิขอลาเมือก่อนเด้อน้องเด้อไว้มื้อหน้ามาเล่นนำใหม่เด้อโดยสบายดีเด้อ
โดย โดย โดยเอื้อย โดยสบายดีโดยขอบใจเอื้อยหลายๆแล้วก็บ่าวมีนำ
โดย โดย
โดยสบายดี
เด้อขอบใจนำหลายๆ
สบายดีเด้อพี่น้อง
โดย
น้องน้องเพิ่นก็ทั้งเว้าทั้งไห้เนาะทั้งน้ำตาออกเพราะว่าลูกผัวก็หนีปะเนาะพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะสาวบุญก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามสาวบุญตั้งจบเนาะที่บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสาวบุญก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อสบายดีน้องเพิ่นกำลังสิย่างเมือเฮือนเพิ่นโดยโอเคเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยไปแล้วบ๊ายบาย